มาครับมื้อนี้
เออ ทำไมของเราบินไม่ทำไมของเราไปไม่ไกล
ตำ พริกแกง พริกแกงแดง
โอ้ยช่วยด้วย
ผัดไก่
ช่วยด้วยเราโดนดึงช่วยด้วยเราโดนดึง
ใส่พริกแกงแดงแซ่บๆเดี๋ยวนี้กินเบื่อเว้ยพริกแกงเบืองทางใต้นี่ เบื่อแห้งๆตำเองแม่นเลยบัดนี้
ช่วยเราด้วยเองช่วยเราหน่อยมาระเบิดไอ้คนนี้ไอ้คนนี้มัน
อยากกินขี้คร้านไปตลาด
มันเออดึง
เบิ่งดูเอาขายของมาเมีย
ดึงเรา
มันก็มาใส่ตำพริกแกงยังไงไม่ให้กับข้าวไม่กินเองได้เมียผม เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง
โอ้มันดูดเราเข้าไป
หาผัวหาผัวดีๆคือจังผมนี่ ผัวอเนกประสงค์คือจังผมนี่
อาจารย์
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งกับข้าวก็เฮ็ดข้าวก็หุงเงินก็หา ลูกก็เลี้ยงเบิ่งคิดเบิ่งเอา เหลือได้ซักผ้าผมบ่ซักผมขี้คร้าน จานผมก็บ่ล้างขี้คร้าน เห็นได้เด้ เอาเขามาเป็นเมียล่ะ
ไม่มีอีกคนนึงอยู่ที่มันนั่งอยู่ในรถอ่ะ
ถูกใช้มันเป็นธรรมดา
ที่มันเป็นแพนกวินอ่ะ
ส่ำมีเจ้ากรรมนายเวรห้อยอยู่เทิงคอได้เมียมาเว้าซื่อซื่อซะ
โอ้โห แรง
อีหลี เบิ่งเอา เบิ่งเอา
ไปพาเขาไปตายเลย
เว้าแล้วก็สูน เฮ็ดงานมาขายของมาเงินก็ต้องเอาให้มัน เฮ้ย ชีวิตโอโลโน
ไปดึงไอ้แพนกวินไอ้แพนกวินมาทำเรา
ใส่เข้าไปนี่
ไอ้แพนกวินมาทำเราเอง
ข่าตะไคร้ บักกูด หอมแดงโอ้กระเทียมลืมลืมลืม
ดูดิ โอ้ ไปละไปกลับบ้านเลย
อ่าบัดนี้ได้กระเทียมแล้วครบแล้วบัดนี้ เบิ่งสากก็หัก
เออ
สากพันปีเดะนี่
กลับเลยว่าจะไปอะไร
ผ่านสมรภูมิรบมาเยอะ
มันก็เรียกว่าของขลัง
ไปยิงเลย โอ้โห
มรดกตกทอดจากหญิงแม่เดะนี่
มีการยิงเหรอ ทำไมไปโดนอีกคนทำไมไปโดนอีกคน
ครกก็ครกเลาเดะนี่บ่ได้ซื้อเองจักอย่างเลยนี่ มีแต่ของแม่หมดเดะนี่
เอ้าแล้วทำไมไอ้แพนกวินมัน ต้องการที่จะเอา
ตำให้มันม่นๆว่าเครื่องแกงพริกแกง
ดูดิมันห้าวเองมันห้าว
มันสิแซ่บผัดไก่แซ่บแซ่บหอมหอม ใส่บักเขือ ใส่บักถั่ว จักสิกินหยังในมื้อมื้อหนึ่งนี่
ถ้าลบไปนั้นเลยเองมันลบเออไอ้ตะขอแล้วมัน
โอ้ซื่อซื่อซะ เบื่อแรงแรงกับกับข้าวนี่
ลบดิ
มื้อหนึ่งบ่แม่นมีสิกินเดะพี่น้อง หั้งมันเบื่อเดะเดี๋ยวนี้ จักสิกินข้าวกับหยัง มื้อมื้อหนึ่งคิด คิดยากกว่าหาเงินอีกฮ้วย คิดทางหาเงินหาง่ายกว่าว่าสิกินข้าวกับอิหยังมื้อแลง ถามลูกก็ลูกก็จักถามเมียเมียก็จัก ถามเจ้าของ โอ้เหลือแต่ถาม ChatGPT เดี๋ยวนี้ สิถาม เอ ไอ ว่ามื้อแลงกินข้าวกับหยังน้อ เอ ไอ น้อบอกผมแหน่
แบบเองกลับกันดีกว่า
ผมคิดบ่ออกว่าสิกินข้าวกับอิหยังมื้อนี้ หมู่บ้านก็ขายของมากก็ไปคัดพื้น
แต่มันลากพวกได้
อันนี้ขายของมากก็ไม่กับเขาเฮ็ดกับเขาคู่มือแต่ผม สบายเมียผม
แต่ว่ามันระเบิดพวกไม่ได้
สบายสบายแห้งสบายคักสบายไม่ไหวป่าน
มันเป็นพวกออก
เกินไป
สบายอุบายอุปลูก นี่ละได้ผัวดี วาสนาฉันว่าเขาจะว่ามีผู้เฒ่าแล้วว่า
คุณจำคุณจำเรือนี้ได้เปล่า
วาสนาหังเป็นคำหยาบบอกบ่ได้ วาสนาเนาะ มีผัวดีฉันว่า ธรรมดาล่ะผมมันคนรอล่ะ
เฮ้ยทำไมฐานมันสวยกว่าเดิมวะฐานมันใหญ่กว่าเดิม
ผมเป็นคนรอ ไปขายของผู้สาวกรีดกัดแล้วลืมรูดสิบฉันว่า แม่ห้างนี่ว้ายห้องแซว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 พ่อค้าพ่อค้าฉันว่า มีอะไรเหรอครับพ่อค้ากางเกงขาดดากฉันว่าโอ้ยหาเมื่อวันเอิญซื้อตำบักหุ่ง
เตะบอลได้ด้วย
อุตส่าห์ดีใจ เด็กน้อยเห็นว้าย
มา ต้อง เดียวไว้
ให้เซลไปแล้ว ขี้เหยียบตีนเด็กน้อยเหยียบขนมมัน
เดี๋ยวเราเตะเดี๋ยวเราเตะบ้าน
พ่อค้าเหยียบขนมหนูฉันว่าเสียเงินนะตัว เฮ็ดไหนเด็กน้อยให้เออเข้าตากันบาด มันเอามุนๆนี่นี่
แม่ แขนเราหาย
โขกมันมุนๆนะ ฟังเสียงฟังเสียงมือปัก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 ไปฟักลาบเนี่ย เปลี่ยนจากฟักลาบมาเป็นตำเครื่องแกงได้หมด
ไอ้นั่นของเองอะไอ้นั่นอะ
เบื่อเลยเว้ยฟักลาบก็เบื่อ เครื่องแกงนะ
โอ้
ต้องสงสัยหรอกว่าผมก็เฮ็ดเป็ด เพราะผมมันเก่ง genius ผมมัน genius แม่นเหรอเปิด YouTube นี่แหละเอา
ขยับไม่ได้
YouTube เบิ่งเบิ่ง YouTube นี่แหละ ผมก็เลย genius นะ
เฮ้ยไอ อันนี้อันนี้เราขอโทษนะอันนี้อันนี้เราลองขยับได้
ไก่มุนแล้วนี่ไก่มุนแล้ว
เดี๋ยวเราเตะของมึงก่อนเดี๋ยวเราเตะของมึงก่อน
เพราะมันแหลกๆมันขี้คาดแล้ว
หยาบหยาบพอหยาบหยาบ
อ่ะพอแล้วเด้อ
โคตรนัว
โอ้ลืมลืมลืมมานั่นแล้วมานั่นแล้ว โอ้ย
เรียกว่าอะไรอีก
ลืมกะปิ
กะปิพันปี
อันนี้ก็กะปิไม่เท่าไอ้กะปิไม่เท่ากะปิไม่เท่าแซ่บๆตัว เราเห็ดมาให้ ลูกสาวเรา
โอ้ยต้อง save เดี๋ยวนะต้อง reset แล้วก็
เฮ้ยกะปิแม่เท่า ที่เด็ดอยู่ตรงนี้แหละที่เด็ดอยู่กะปิแม่เท่านี่แหละ ที่เด็ดเลยที่เด็ดเลย
พริกเป็นโดนเป็นโดนเลย
เอาเองแล้วไอ้บ้านนั้นอ่ะบ้านนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยได้แล้วบาทเนี่ย เอา
ไอ้บ้านของเองอ่ะไอ้บ้านที่มันมีกำแพงเองพาไปหรอ อะไรนะ
มาบัดนี้
ด่านคริสตัลต่อไปด่านคริสตัลใช่ไหม
ตำเคียงเสร็จแล้วก็มาหั่นผักหั่นมะเขือก่อน หั่นผักที่มีนี่ล่ะ ขี้คร้านไปตลาดเด้ มีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นพริกไทยอ่อนบ่มีก็บ่ใส่หัวมันล่ะ นี่มะเขือ เบิ่งเอาผักผมก็ต้องบ่หั่นเอง
เราไม่มีตะขอเราต้องติดเราต้องซื้อตะขอ
ไก่ผมก็หั่นมาแล้วเด้ไก่ บ่หยังจักอย่างเมียผม ถ้ากินอย่างเดียว สบาย บอกอยู่สบายคัก
อืม
สบายแฮง
ซื้อมาเลย
นี่มะเขือ
กี่อันน่ะต้องใช้กี่อันอ่ะ
หั่นมะเขือแล้วก็หั่นบักถั่วใส่บักถั่วก็ใส่คู่แนวจั่งว่า
สองอันใช่ไหม โอ้โห
จักผัดหยังดอก
ไม่ใช่สองอันเฮ้ยสกิบิดี้ทอยเล็ตเอง
ใส่คู่แนวใส่ไปซั่นล่ะเบื่อ มันเป็นความคิดสร้างสรรค์พุ่นเด้ คันผมบ่ติดว่าความคิดสร้างสรรค์หน่อยผมไปแข่งมาสเตอร์เชฟแล้ว บอกซื่อๆซะ บักเขือบักถั่วกระชาย ใส่ลงไปเลยผักหลายๆไก่หน่อยๆเน้นผัก
ถึงแหละ มีหลายอย่างมากมีแม้กระทั่ง
เฒ่าแล้วเด้ กินแต่เนื้อสัตว์หลายมันบ่ดีมันบาป
เนี่ย นี่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันหอมๆ ขาดพริกไทยอ่อนยังวะ ขี้คร้านไปตลาดก็ติดขี้คร้านนี้ไปเด้อ
อะไร
แต่เมื่อกี้ข้านก็บ่ได้คอนเทนต์แหล้วเนาะ นี่หอมๆพ่อใส่ซะนี่ล่ะใส่หลายเหม็น ไปไปที่เตาบัดนี้ มาใส่น้ำมันครับ ตั้งกระทะร้อนๆเอาพริกแกงให้เราตำไว้มันลง ตั้งกระทะร้อนๆตะหลิวมา ผัดเครื่องแกงหอมหอมหอมไปยี่สิบห้าบ้านแปดบ้านร้อยบ้านพันล้านบ้านหอมไปฮอดประเทศอเมริกา ได้เครื่องแกงผม ถ้าฮ้อนแล้วก็เอาเครื่องแกงลงไปผัดตัวบัดนี้ ผัดหอมหอม ได้หอมหอมบ่ได้ได้กินอยู่บ่ หอมไปฮอดอเมริกานี่กิน บ่ธรรมดาเด้เครื่องแกงผม เนาะโอ้หอมเตะดังครับ
คือเราว่าถ้าไม่ทำเราแล้วมันจะเป็น
กูน่ะเสียงเคาะกระทะ ผัดมันหอมหอมก่อน เครื่องแกง ได้
อะไรวะ
ไก่ลงมันนี่เอ้ยเพิ่นล่ะ ผัดไก่แบบนี้ ผัดให้มันเข้ากับเครื่อง ต้องถามได้ว่าเมียผมเป็นหยังยืนข้ามแอวเบิ่งผมนี่แหละ สบายสบายแห้ง มืดเบาไฟก่อนเบาไฟก่อน น้ำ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 ล้างโคกเครื่องแกงเขาเนี่ยแหละใส่ลงไป อย่างสบาย ยืนข้ามแอวเบิ่งผัวไอ้กับเขา สบายแห้งนี่เดี๋ยวเฮ็ดแล้วผมไม่ได้หุงเขาเลยเดี๋ยวผมไปหุงเขาอีกเลยนี่ น้ำอีก ค่อยๆใส่ เดี๋ยวน้ำมันไก่มันสิออกแล้วแบบ มักน้ำน้ำก็ใส่หลายๆน้ำน้ำมักแห้งๆก็ใส่น้อยๆโอ้ย ฉุนเหรอหอมหอมแห้ง หอมหอมอเมริกา ที่ไทยฝรั่ง ทางเรือฝรั่งบินมากิน ยาก โอ้หอม ก่อนอื่นเลยถ้าต้องใส่นี่ก่อนเลย ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บเลย มันแซ่บ
ไม่มีที่เปลี่ยน
เอ้ย หอม ปลาจักหน่อย ชูรส ตาลหน่อยนึง พื้นฐานให้กับข้าวก็มีนี่แหละผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลเกียร์ สำนั่นแหละ สำนี่ก็แซ่บเด้อ ผงชูรสหลายๆแซ่บ ตัดไปเลยเดี๋ยว ใบมะกรูดลงมาเนี่ย ใส่บ่อยมันสวยๆงามๆมีสีสันใบมะกรูด กรูดลงไปหอมๆพริกแดงยัดลงไป แซ่บๆ ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ละ มันได้ผัดมั่วซั่วของผมเป็นตะกินบ่ ขาดพริกไทยอ่อนใส่พริกไทยอ่อนเนี่ยเว้ย ถ้าเกิดว่าผัดยังแกงอย่างแบบผมก็ไม่รู้มัน ผัดวันนี้ เอ้ยวันน่ะ หอมอุ้ย หอมแห้ง หอมหอมหอม โอ้ยขับพริกไทยอ่อนว่ะเสียดายเว้ย พริกขี้ข้านไปตลาดได้พริกไทยอ่อนมากงามเลยนี่
อ๋อ
คันบ่ขี้ข้านก็บ่ได้คอนเทนต์เลยเนาะ มันเป็นแผนไป ทุกอย่างผมวางแผนไปหมดแล้วซิม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บผมชูรสหลายๆนี่ ลองเด้อ บ่เผ็ดปานใดเลย แซ่บแซ่บปานนี้ก็ ผักสุกจักหน้อยผักเปื่อยจักหน้อยก็ปิดแก๊สตัวครับ ความเสิร์ฟปานนี้ก็จัดลงจานหอมหวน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 ฮอดอเมริกาเลยโอ้ย ผัดไก่ใส่ผักใส่เครื่องแกงแดง ใบพริกไทยอ่อนเนี่ยโอ้ย ที่เด็ดเลยบอกไว้เป็นบุญนิโก้ ที่เด็ดหอมอู้หอมแห้ง หอม โอ้ยแบบนี้ เฮ้ย
น่าจิ๋มยังว่าหอมจังเลยวะ
ยอด
หอมถึงข้างบ้าน ข้างบ้านถามเลย
ครับผัดไก่ฉบับโอโรโนพ่อค้าตำหุ่งแซ่บๆนี่ครับ
อันนี้คือเมื่อกี้เราต้องไปนะเราต้องคีบล็อกด้วย
อืม อืมแซ่บ ตับกดไลค์กดแชร์เด้อ